เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำเงี้ยวกันนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่อยากกินน้ำเงี้ยว อยากกินก็เลยทำเอง เดี๋ยววันนี้จะมาผัด
นี่เลยค่ะ
อะไรนะ ผัดน้ำพริกน้ำเงี้ยวให้ดู เราจะใช้เป็นอันนี้ ยี่ห้อเดียวกัน
แล้วในหม้อนั้นมีอะไรบ้าง
แล้วก็หมูสับ
หมูสับก็ผัดใส่นี่เหรอ
ใช่
เอาไปค่ะได้ใส่เลย
อันนี้อุปกรณ์
วัตถุดิบเขาเรียกวัตถุดิบ
วัตถุดิบวัตถุดิบเออวัตถุดิบ
อันนี้เรียกว่าอุปกรณ์
เอออุปกรณ์ก็คือนั่นแหละ แล้วมีตีนไก่ด้วยใช่ไหมอันนี้แม่ลงไปแล้วตีนไก่
ใช่ค่ะ ตีนไก่กระดูกหมู
น้ำเงี้ยวก็จะมีดอกเงี้ยว
ใช่อันนี้คือดอกงิ้ว ดอก เงี้ยวค่ะ
This is ดงเงี้ยว
นี่คือดอกงิ้ว
อันนี้คือครัวของ แม่อ้อม ไม่แปลกใจเลยที่อุดมสมบูรณ์ ไปทางบ้าน
เราเริ่มกินเรื่องใหญ่
คนถือกล้อง
เริ่มกินเรื่องใหญ่ใช่ไหมลูก
ใส่น้ำมันไหม
นี่ไงอ่ะ
ใส่ค่ะ
อ้าว ผัดผัดผัด
อ๋อ
ผัดไม่ใส่น้ำมันซะแล้ว
เอ้าหนูผัดหนูใส่น้ำมัน
น้ำมันผัดไปไหนอะ
นี่
เอาใส่ไปเถอะ ไม่หาเขา ใส่ไปเลยค่ะ
เออต้องเปิดพัดลมดูดอากาศด้วยนะจ้านี่เปิด
แค่นี้
อ่าพอค่ะใส่น้ำพริกไปค่ะ
มา พัดลมก็ไม่อยากจะหมุนแล้ว
ทุกคนใส่น้ำมันแล้วก็ใส่น้ำพริกนะคะ ใส่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ซองใหญ่มันเหลือครึ่งหนึ่ง
อืม
ไม่ถึงครึ่งค่ะ
ไม่ถึงครึ่งด้วย
อันนี้ทำมาหลายรอบแล้วเหรอ
ใช่ เหลือแค่นี้เองทุกคน
อืม
หนูแม่ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกอันนึง
อืม
อ่ะซองเล็กนะ
ใส่เลยค่ะ
อันนี้ซองใหญ่
ดูดิเป็นยังไง
เอ้า น้องมาแล้วอ่ะ
เอาไม่เป็นไร ใส่เลย
เดี๋ยวแม่ไปตัดอีกอันนึงนะคะ มันเหมือนน้ำพริกหม่าล่าเลยว่าทุกคนมันกระเด็น
ค่ะ เบาๆแก๊สอยู่ อ่า
สองแม่ครัว
น้ำมันเยอะมากคุณหนู เนาะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเครื่องเยอะ
ค่ะ
ออกไหม
อ๋อสิ
อันนี้มันจะแบบนิ่มๆนะ แต่ว่าอันซองใหญ่อะมันเอามาจากตู้เย็นมันเลยแข็ง ต้องรอละลาย
นะคะ
อันนี้คือน้ำพริกสำหรับทำอันนี้เลยเหรอหรือว่า
ใช่ค่ะน้ำพริกสำหรับทำน้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำพริกสำเร็จรูป
ใช่แล้ว
แต่เราก็ต้องมาปรุงอีกนะทุกคน
ใช่ เราก็จะ
ยังไง
กระทะดีเวอร์
อุ้ย น้ำพริกร่วง
กระทะแมคโคร
แป๊บนึงนะคะ
ระวังไปเหยียบ กลิ่นเหมือนน้ำพริกเผาเหมือนกันนะ
แม่น้ำมันแห้งแล้วค่ะแม่
ใส่หมูสิคุณหนู
น้องไม่เคยทำ
คั่วใส่หมูค่ะ
น้องไม่เคยทำน้องเป็นลูกมือแม่ไง
ใส่หน่อยก็ได้
แหมเมื่อกี้บอกว่าน้ำมันเยอะไป
ก็มันเยอะจริงๆแต่ว่าด้ารีบใส่หมูดิ
อย่าติสิ
ไม่ได้ตี
หมายถึงพ่อแหละ
เราก็ทำผิดทำถูกไปนะเพราะว่าเราไม่ใช่คนเหนือ
ใช่
จะอร่อยหรือไม่อร่อย
เพราะว่าเราเป็นคนกินเราไม่ใช่คนเหนือ
จะ อืมจะอร่อยตอนไหนรู้ป่ะ
อะไร
อร่อยตอนกิน
ทุกคนอันนี้หมูสับครึ่งโล
จริงเหรอ
ใช่
ครึ่งโลหรือว่าโลเยอะจัง
เอ้ยครึ่งโลปะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลครึ่งโลทุกคน
อืม
ครึ่งโลกับน้ำพริก
อืม
ซองครึ่ง
อืม
ซองครึ่ง
เพราะว่าแม่ครัวชอบกินหมู
ถ้าอยากให้อะไรนะ ถ้าอยากให้ดอกเงี้ยวนิ่ม
แน่นอน of course
ให้ใส่ไปเลย
ถ้าอยากให้ดอกงิ้วนิ่มก็ใส่ไปเลย
อ่ะอ่ะฮะอ่ะ
ใช่
ใส่ไปกับตีนไก่เลย
ใช่ถ้าอยากให้ดอกเงี้ยวอันนี้คือ แม่กอยบอก
จริงเหรอ
แม่กอยแม่โปรแกรม
อืม
แม่อ้วน
เออ ไม่ไอ้แสบเหรอ่ะ
แม่กอยสอนแม่กอยบอก
อืม
ว้าย ล่วงแล้ว
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเลือดโอ๊ยไปแล้วหนึ่งเลือดหมูค่ะ
เออไก่
ฉันไม่กินไก่
เลือดหมูสิบบาทนะพ่อ
อืม
เลือดหมู
ใหญ่มาก
โอเค
ดูเขียงดูเขียงก่อน
เขียงฉันฉันเพิ่งซื้อมาน่ารัก
เขียงเขาครับอืม ซื้อแตงโมมาแต่กินไม่ได้
เลยมาทำเป็นเขียง
เลยจะมาทำเป็นเขียงซะเลย
ใช่หนูไปนั่งทับมันมันเลยแหละ
เออ อืม อ่ามาดู
ผัดอันนี้เสร็จแล้วทำไงต่อ
อ่ามาดูหน้าตาเลยบ้าง
ไหน สุกหรือยังคะ
ขออีกหน่อยแล้วไหมคะ
ค่ะใส่มะเขือเทศเลยค่ะคุณ
อ่ามะเขือเทศจ้า
นี่นะคะทุกคนมะเขือเทศ
อ่า
นี่
ใส่รส
ฟืบ
แป้งแซง อ่าไม่ใช่แล้วแป้งแซง
ไปเลย
<laughs> ไปเรื่อย อ่าตีนไก่เดือดแล้ว
แล้วเราก็ผัดผัดผัดต่อนะคะ
อ่า
ผัดให้มันหยุ่ม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่น้ำพริกอ่องใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำพริกอ่อง
ไม่ยังอาจจะยัง
อืม
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อืม อืม
ก็อาจจะใส่นี่ไปนะเพื่อให้น้ำมันมี
โอ้เอาเขาเอาน้ำต้มตีนนะคะมาใส่
นะ เออ
สองทัพพี
ใช่ให้มันแบบ
ให้มันแบบมีน้ำจืด
จริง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 ๆพูดตีนไม่ได้นะต้องพูดว่าเท้านะพูดเพราะๆนะ
ๆอ๋อ I'm so sorry นี่มันคือฟุตของไก่นะ
อืม
ปูของไก่ค่ะ
ฟุต
แล้วหม้อที่ไหนจะใส่พอครับนี่แค่แค่หมูสับนะ
นี่ค่ะ หม้อนี่ค่ะ
อืม
ทุกคนนี่มันแบบ
มันจึ้งมากเลยอะ
มันซึ้งมากเลย
มันจะเป็น อ่า อะไรนะ น้ำเงี้ยวที่จริงใจใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่พ่อไม่แก่แล้วนะทุกวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มีภาษาวัยรุ่นขึ้นเยอะ
เออ น้ำเงี้ยวที่จริงใจมาก
อะไรนะเมื่อวานกินข้าวมันไก่ลงข้าวมันไก่ที่จริงใจ
อืม
ก็ได้ยินไอด้าพูด
ฉัน ฉันบอกเขาว่ากะเพราที่จริงใจจ้ะ
อืม
ออกกะเพราวันนั้นน่ะนะ
เออ
อืม
เอาร้านแบบนั้น
แล้วเป็นไงต่อคะ
ถูกยังอ่ะ
สุกแล้วค่ะสุกไปแล้วค่ะปิดไฟใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะปิดไฟอ่ะ แซงแซงอ่าไม่ใช่
ไปคุยกับเพื่อนไป
<laughs> ขอขอเข้ากล้องหน่อยใจ ตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวกับภรรยา ทำน้ำเงี้ยว
เออ เสร็จหรือยังคะ
หวานนี่คืออะไรคะ
เปล่าค่ะจามไม่ได้แหวะ
เออ
จามจาม
โอเค
เออเดี๋ยวคุณมาตำผักนะคะ
น้ำเดือด
ได้แล้วนะ
บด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 
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
เอาเอาที่เราผัดนะคะตักใส่เลยค่ะ
ใส่นี้เหรอคะ
ค่ะ
ทุกคน
อ่ะ
แม่บอกว่าเอาวันนี้ตักใส่ในนี้ให้หมดเลย
เออ
ใช่ค่ะ
มันไม่ล้นเหรอ
ไม่ล้นหรอกค่ะ
อ่าลองดู
ใส่เลยค่ะ
เอาเลยนะคะ
ใช่
ค่อยๆลูก
ใส่ลงไปค่ะ
อันนี้เราจะไม่มีการคัดนะครับ เราจะ
เราเรียว
ลองเทคเลยนะ ถ่ายแบบลองเทคเลยนะ
ใส่เลยค่ะ
ๆลองเทคแต่หนูชอบกิน shortcake เอาไม่ใช่
ฉันไปเอา
ได้พักผ่อนแค่เวลานี้แหละ ในวันพรุ่งนี้ก็ทำงานต่ออีก
ทุกคนดู
สีมันเป็นแล้วนะเนาะ
ใช่
สีมันเป็นน้ำเงี้ยวแล้ว
สีมันแบบส้มๆแดงๆ
มาถ่ายตรงนี้เลย มันต้อง
ใช่พ่อต้องไปถ่ายฝั่งนู้น
มันต้องอร่อยแน่เลย
ว้าย
แต่มันอร่อยอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาทำบ่อย เขาทำกินบ่อย
ทำจนน้ำพริกหมดอ่ะ
อืม เอาน้ำล้างหน่อย เอาน้ำในนี้มาล้างหน่อย
ฟืบ
ใส่อีกหน่อยนะ
เอาน้ำใส่อีก
ได้
ห้องครัวก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่าเปิดแอร์ เปิดแอร์เข้ามา <laughs> จริงๆแล้วจะร้อนมากเลย
นั่นแหละค่ะ
นี
ชื่อ่
โอเคแล้วก็เรียบร้อยค่ะ
แม่
เออเดี๋ยวฉันทำ
ล้ำแน่ๆ มันก็
ใช่ เลี้ยงมาจนโตขนาดนี้
อืม ใช่ไหม
ไม่อร่อยได้ไง
เลี้ยง เลี้ยงไข่โต
เลี้ยงเองนั่นแหละ
ตายตายตาย ทุกวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยอะ
ดีค่ะเพื่อลูกและเมียเจริญชีวิตเจริญ
ทำงานทำงานแบบไม่หยุด คือ คือป่วยมาเป็นอาทิตย์แล้ว คิดดูแล้วกัน ทำงาน เพราะไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ย
หนูก็ติดพ่อมาสองวัน
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
โอเคเรียบร้อยค่ะทุกคนไปรอข้างนอกค่ะ
แค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามา
มาดูตอนเสร็จอีกทีนึง
หน้าตาเราเสร็จอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นไง มีผัก
อ่ะคนให้ดูก่อนรอบแรก
มีอะไรครบ งั้นดูดิ
อันนี้แค่รอบแรกกันเนี่ย
อ่ารอ
แต่รอสีมันเข้าใช่ไหม
รอก่อนนะคะใช่เพราะว่ามันยังไม่เปื่อยค่ะ
รอตีน รอฟุต รอฟุตเปื่อย
ทุกอย่างยังไม่เปื่อยใช่ รอ
รอ chicken foot เปื่อย
Feet ค่ะ ฟุตแค่อันเดียว
พิษ
Feet สองอัน
อ๋อ
Feet คือเท้าสองอัน
โอเค
โอเคเธอมาทำนี่เลยไอดามา
ไปล้าง
เดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จ
ทำ ผัก เธอมาทำผักมา
โอเคหนึ่งสองสาม เสร็จแล้วนะทุกคนเราไปดูเถอะ
ไป
เสียงฝนดังมากทุกคน
<laughs>
นี่
โอ้ตีนไก่แบบจริงใจเน้นๆ
คือแบบ เนื้อเยอะมาก
อืม
มีมีลงมีเลือดนะคะ
คือ สูตรเชียงราย
เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานแล้วให้ทุกคนดูอีกทีนึงค่ะ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวจะโดน
อืมมาแล้ว
หน้าตาน่าอีสมาก
วันนี้วันนี้พ่ออ้อมคือกลับไวหรือว่าลาคะไม่ค่ะกลับไวไม่ไหวแล้ว ละตุยลีเย่ค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว หน้าตาน่าทานมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว มีเครื่องด้วย
แล้วก็จะมี พริกมีผักสดแล้วก็มีอันนี้กระเทียมเจียวจริงๆจริงๆต้องเจียวเองนะจะเอาอะไรวันนี้นะอันนี้ซื้อซื้อมาใช่ไหม
อันนี้อันนี้เจียวเอง
เจียวเองเหรอ
หมายถึงว่าเขาที่ซื้อมาเขาเจียวเอง
อ๋อก็เจียวเอง
ไม่ใช่แบบนั้น
เจียวเองในตลาดจ้า ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะมากินกันแล้วนะครับ
บ๊ายบายค่ะ ถ้าคลิปหน้าทำอะไรเดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่ บ๊ายบาย
ไป